สวัสดีครับผมมาอยู่กับเกม genshin impact นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับไกด์นะครับผม เรียกผมว่าไกด์ก็ได้นะครับผมวันนี้ก็จะมาสอน trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการเพิ่มความโหดของเรานะครับผมคลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงนะคลิปนี้พอดีว่าไม่ค่อยมีเวลาบ้างเดี๋ยวเราไปเอา1 trick กันเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือแกเป็น trick เรียกว่า trick ก็เป็น trick ง่ายๆครับผมเดี๋ยวผมเริ่มกันเลยนะคุณจะสังเกตตัวนะทุกตัวเลยนะครับผมมันก็จะสามารถใช้ skill ตัวนี้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วมันก็จะ cooldown นะ แบบนี้ครับผม ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ สังเกตดูนะมันก็จะ cooldown นะครับผม เห็นปะ ก็ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผม ใช้ skill ไปครับผม ก็จะ cooldown นะ แบบนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ ซึ่งตัวที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือดีลูกนะ มันสามารถฟันได้1ครั้งนะครับผมทำให้ศัตรูติดไฟนะครับ ซึ่งเรามีวิธี buff ตัวโหดนะครับผม ซึ่งศัตรูติดไฟไม่พอนะ ซึ่งมันก็ยังไม่สามารถเพิ่มเลือดได้นะครับผม trick วันนี้ก็คือเป็น trick แบบ bug ของเกมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ซึ่งผมก็จะมาที่ร้านนี้ครับผม พอเรามาที่ร้านนี้ครับผมให้เราทำการกดซูมเข้าไปครับผม โอ้ no ซูมอีกก็ได้นะครับผมเดินใกล้ๆครับผมจะได้เห็นชัดๆนะ พอเราอยู่แบบนี้ก็มองไปประมาณสัก3วิโอ้โหโคตรน่ารัก1 2 3โอเคครับผมพอเรามอง3วิแล้วจาก skill ของดีลูกนะครับผมซึ่งเวลาฟันเนี่ยครับ สังเกตดูนะเวลาฟันนะครับ เวลาฟันนะครับ สังเกตดูนะ มันจะฟันได้แค่1ครั้งนะ สังเกตดูครับ ตอนนี้มันสามารถฟันได้3ครั้ง ซึ่งมันไม่ cooldown เลยนะครับ ซึ่งเวลาฟันของมันก็จะเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับ ถือว่าเป็น trick ที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะ โอเคครับสำหรับไกด์วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม มี trick มาบอกกันแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวทุกคนก็คงจะโหดขึ้นนะครับผม trick ง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ